นะครับ นักการเมืองทุกวันนี้นะครับตอนหาเสียงอะไรก็ได้หมดแต่หลังจากที่เป็นรัฐบาลแล้วหลังจากที่เป็นรัฐมนตรีแล้วพี่น้องประชาชนต้องไปยกมือไหว้พวกมันนะครับเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าพวกมันถือว่ามันเป็นคนที่ ทรงอิทธิพลนะเพราะว่าเป็นรัฐบาลแล้วนะครับจะตรวจสอบก็ไม่ได้เพราะตรวจสอบก็โดนฟ้องนะครับให้คนไปร้องให้คนไปฟ้องอาศัยอำนาจของความเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ มอบหมายให้คนไป ดำเนินคดีผมที่สน.นางเลิ้งผ่านมาสามปีแล้วอัยการอาญาใต้ยังไม่กล้าฟ้องผมเลยนะซึ่งเป็นเรื่องของการลักลอบนำเข้ามาขนแรงงานเถื่อนที่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผมก็รอรอแล้วรอเล่าเมื่อไหร่อัยการอาญาใต้ถึงจะสั่งฟ้องผมสักทีนะโดยมอบหมายให้อภิวัฒน์ขันทองนะครับไปดำเนินคดีผมที่สน.นางเลิ้งสน.นางเลิ้ง นะ สั่งฟ้องผมไปยังอัยการอาญาใต้สามปีที่ผ่านมาผมเลื่อนคดีมาสามปีทุกเดือนผมจะต้องไปรายงานตัวที่สำนักงานอัยการอาญาใต้ทั้งทั้งที่เราอยากจะขึ้นศาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใจจะแทบขาดอยากจะรู้เหมือนกันว่า ประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาอัจฉริยะติดคุกได้หรือไม่หรือจะเป็นการฟ้องเท็จกันแน่นะหรือจะเป็นการนะครับดำเนินคดีเนี่ยก็หาแจ้งความเท็จกันแน่ผมก็อยากดูเหมือนกันหลักฐานที่เราเตรียมไว้เตรียมมาถึงสามปีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับเราทำดีเพื่อชาติบ้านเมืองในการชี้แจงในการให้เบาะแสกับเจ้าที่รัฐในการปราบปรามทุจริตของกระบวนการลักลอบนำเข้าแรงงานเถื่อนที่จังหวัดกาญจนบุรีแต่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมอบหมายให้อภิวัฒน์ขันทองนะครับไปแจ้งความผมที่สน.นางเลิ้งและพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งก็รู้เห็นเป็นใจกับอภิวัฒน์ขันทองในการแจ้งความผม สั่งฟ้องผมไปยังพนักงานอัยการอาญาใต้โดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงสองเดือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับดังนั้นเราจะปล่อยให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้หรอครับพอเราตรวจสอบการทุจริตของพรรคประชาธิปัตย์ผมก็โดนฟ้องตั้งแต่คุณมัลลิกาบุญมีตระกูลอธิบดีกรมการค้าภายในคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรี นะครับ นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถึงสามคดี นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมโชคดีที่ศาลอาญารัชดายังมีความยุติธรรมนะครับให้กับคนชื่ออัจฉริยะ ยกฟ้องในคดีที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ฟ้องนายอัจฉริยะเรื่องหน้ากากอนามัย นะ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ผมไม่เคยกลัวเลยครับเรื่องการต่อสู้คดีในศาลผมกลัวอย่างเดียว กลัวไม่สั่งฟ้องครับคดีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมรอเวลามาสามปีไม่สั่งฟ้องผมสักทีนะไม่แน่จริงนี่หว่าถ้าแน่จริงให้อัยการสั่งฟ้องผมดิสั่งให้นารีเนี่ยตันเสถียรเนี่ยนะอันเนี้ยอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปยังอัยการอาญาใต้เลยประกันตัวอย่างมากก็สองหมื่นบาทสามหมื่นบาทที่อาญาใต้ แล้วก็มาขึ้นศาลชกกันแล้วมาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ผมทำเพื่อชาติบ้านเมืองมาสิบปีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำประเทศไทยแปดปีที่ผ่านมาใครทำความดีมากกว่ากัน ผมถามแค่นั้นพอ คุณกลัวถ้าคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยผมว่าคุณถูกตรวจสอบเรื่องงบโควิดเนี่ยผมว่าคุณตายแน่นอน นะคุณกล่าวหาเรื่องจำนำข้าวแต่คุณอย่าลืมว่างบโควิดที่มีการนะครับหมกเม็ดเนี่ยไม่รู้กี่ล้านล้านบาทเนี่ยนะมีการบริจาคเงินให้ชาวบ้านนะคนละห้าพันเนี่ยแจกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะครอบครัวผมไม่เคยได้รับเงินนะครับจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้แต่บาทเดียวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับนะ ถึงบอกว่าผลงานเนี่ยในรอบแปดปีที่ผ่านมา ยาบ้า จากสามร้อยเหลือห้าบาทเหลือถึงหกบาทนะไม่มีการปราบปรามทุจริตอย่างจริงจังข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมทุจริตกันเป็นวงกว้างนะเดี๋ยวพี่น้องประชาชนวันนี้เรามีหลักฐานเด็ด เปิดสำนักงานอัยการคดีพิเศษ นะครับรัชดา วันนี้เราจะเปิดหลักฐานเด็ดเลยเปิดใบเสร็จด้วยนะครับมีใบเสร็จให้ดูพร้อมนะถึงการทุจริตของสำนักงานอัยการคดีพิเศษนะวันนี้เราเปิดไพ่ให้ดูแบบจะๆและเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของ นะครับสำนักงานอัยการคดีพิเศษ นะ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คดีของผมเนี่ยนะครับในคดีที่ถูกอัยการอาญาเจ็ด สั่งฟ้องมายัง ศาลอาญารัชดา ทั้งสองคดี ที่มีสิทธาเบี้ยบังเกิด นะครับเป็นผู้กล่าวหา สิ่งหนึ่งที่ก็ตามนะ ผมไม่เคยได้รับความเป็นธรรมจากอัยการอาญาเจ็ด ที่สั่งฟ้องผมในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับ อัยการบอกเลยว่าผมเป็นเพื่อนกับสิทธาเบี้ยบังเกิด เดี๋ยวผมคุยให้ อาจจะไม่ต้องมีการสืบพยาน ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกว่า จะสืบไม่สืบผมไม่เคยแพ้สิทธาอยู่แล้วนะ นะผมพูดได้ตรงเลยว่า ผมไม่เคยแพ้สิทธาอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ยอัยการอาญาเจ็ดเนี่ย สิ่งที่คุณพูดเนี่ยกับผมว่าคุณเป็นเพื่อนกับสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยแล้วคุณฟ้องผมเนี่ย คุณไม่ได้ฟ้องผมด้วยข้อกฎหมายแต่คุณฟ้องผมในฐานะที่เป็นเพื่อนกับสิทธาเบี้ยบังเกิด นะ วันนี้เราจะมาเปิดเลยนะครับเปิดไพ่ให้ดูทุกใบของอัยการ ดูความชั่วของสำนักงานอัยการคดีพิเศษ ดูความเลวร้ายของสำนักงานอัยการสูงสุดนะตั้งแต่มีวงสถุนนะครับมาบริหารจัดการตั้งแต่มีสิงห์ดำนะ นะสิงห์ดำมาบริหารจัดการ มันมีการวิ่งเต้นคดีต่างๆมากมายเกิดขึ้นแม้กระทั่งคดีเอมี่นะที่มีไอพิลมนะซึ่งเป็นชื่อในอำเภอหนึ่งของภาคหกนะ นะของภาคหกถ้าเป็นตำรวจก็คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ที่มีไอพิลมเนี่ยนะเป็นคนสั่งไม่ฟ้องคดีเอมี่ โดยให้ไอ้สิงห์ดำเนี่ยนะตอนแรกผมคิดว่าวงสถุนเนี่ยนะ มาเป็นผู้บริหารแล้วจะดีปรากฏว่าวงสถุนเลวร้ายแล้วไม่พอมาเจอไอ้สิงห์ดำเลวร้ายกว่าวงสถุนอีกพี่น้องประชาชนคนในประเทศในสำนักงานอัยการสูงสุด นะผมไม่เคยคิดเลยว่า สิ่งที่เราจะพบเห็นจะมีหลักฐานเพิ่มเติมในการจะดำเนินคดีกับพวกวงสถุนหรือสิงห์ดำพวกนี้มันจะมาอยู่ในมือของผมที่จะต้องดำเนินคดีปราบปรามการทุจริตครั้งใหญ่ของสำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานอัยการคดีพิเศษ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มันเป็นไปได้ยังไงที่คดีเอมี่มีหลักฐานจากในเรือนจำที่มีคลิปวิดีโอว่ามีการซื้อร้อยทับสองนะครับตำรวจสั่งฟ้องอัยการมินบุรีสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าตัวเองย้ายไปอยู่ภาคใต้อธิบดีอัยการมินบุรีในขณะนั้นถูกย้ายขึ้นเป็นเลื่อนตำแหน่งนะครับสั่งไม่ฟ้องทิ้งทวนก่อนที่ตัวเองจะย้ายไปไม่ถึงสามวันพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศในคดีเอมี่อาเมเรียจาคอบนะในคดีที่มีการดำเนินคดีกับทนายชื่อดังนะครับร้อยทับสอง พอไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเห็นสั่งมีความเห็นแย้งความเห็นของอัยการคดีคดี คดีร้อยทับสองนะครับของอัยการมินบุรีไปยังสำนักงานอัยการสูงสุด พี่น้องประชาชนคนไทยประเทศ เราโชคไม่ดี ที่มีไอ้พี่ลมนะพี่ลมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเด็กของไอ้สิงห์ดำนะไอ้สิงห์ดำเนี่ยเป็น มันมันจริงผมมองว่าเป็นคนดีนะในวงการอัยการเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนดีแต่สุดท้ายก็เหี้ยพอกันและเหี้ยกว่าวงสถุนอีกเพราะว่าไอ้สิงห์ดำเนี่ยปรากฏว่ามันเอาทุกเม็ดนะโดยที่มีไอ้พี่ลมเนี่ยนะ นะครับไอ้พี่ลมเนี่ยหรือชื่อจริงเนี่ยอยู่ในอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัด นะในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้อะผมพูดอะไรก็ได้ในจังหวัดเพชรบูรณ์ไอ้พี่ลมเนี่ยมีชื่อนะชื่อจริงเนี่ยอยู่ในอำเภอแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่เป็นคนชงให้ไอ้สิงห์ดำ ทุกคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์นะมาวินเบ็ดอย่างเงี้ยนะหรือในคดีของเอมี่อาเมเรียจาคอบนะครับที่มีคดีร้อยทับสองนะมีการฟ้องร้องคดีร้อยทับสองกับนะครับทนายชื่อดังก็สั่งไม่ฟ้อง พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ วันนี้ ผมอยากจะเปิดให้ดูโรงแรมแห่งหนึ่งนะ วันนี้เราจะมาพูดถึง ครั้งที่แล้วก่อนก่อนที่จะเปิดภาพให้ดูหลักฐานเด็ดให้ดู พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ครั้งที่แล้ว เราได้มีการเปิดตัวนะครับนะ เราได้มีการเปิดตัวในหัวเล็กในหัวเล็กเนี่ยจะมีสองเล็ก เล็กหนึ่งเคยเป็นอัยการ นะครับเล็กหนึ่งเคยเป็นอัยการ แล้วก็ย้ายมาอยู่ ดี เอส ไอ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ปปง ไอ้เล็กเนี่ยมีข้อหามากมาย เช้าโฉตั้งแต่การทุจริตที่พัทยา แล้วก็ถูกผมจับได้ในคดีที่มีการเรียกรับสินบนสองล้านบาทกับนักธุรกิจหัวหิน โดยให้ลูกน้องตัวเองอ้างว่าปลอมลายมือชื่อแต่ไอ้เล็กเนี่ยนะครับตอนอยู่ปปงเนี่ย ก็ไม่มีการดำเนินคดีกับลูกน้องของตัวเองแต่อย่างใดที่ไปเรียกตบทรัพย์จนกระทั่งสำนักงานปปงมีคำสั่งไล่ออกจากราชการ นะครับนะ ไอ้เล็กเนี่ยตอนหลังเนี่ยนะพอมาเดินกับผู้ใหญ่แล้วก็ไปรีดไถตบทรัพย์นะครับในคดีสหกรณ์เมืองเลยนะที่ภาคอีสานแล้วก็มีเรียกเงินเขาห้าสิบกิโลกรัมต่อผู้ต้องหาที่เป็นพนักงานอัยการและเจ้าหน้าที่ของนะครับอดีตผู้พิพากษานะในภาคเหนือและภาคอีสาน มีการถูกบันทึกคลิปวิดีโอไว้ได้ในคดีของสหกรณ์เมืองเลยหรือคดีแชร์ต่างๆในภาคอีสาน ไอ้เล็กนี่มันนกรู้นะ ไม่ได้ทำเรื่องย้ายจากปปงนะครับ ไปอยู่สำนักงานอัยการเหมือนเดิม แล้วกลับไปอยู่เนี่ยในสำนักงานอัยการก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงนิสัย ก็ยังเป็นมหาโจร นะครับเป็นมหาโจรตัวหนึ่งที่อยู่ในสำนักงานอัยการหาแดกโดยมีการวิ่งเต้นล้มคดีอย่างเดียวไอ้นี่ชื่อเล็กเหมือนกัน แต่เล็กที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นผู้บริหารในสำนักงานอัยการคดีพิเศษนะครับ เล็กคนนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการจ่ายสำนวนนะครับนะกลุ่มอัยการต่างๆที่มีเครือข่ายของไอ้ นะในหัวเล็กคนนี้นะครับ นะจะมีพวก ไอ้พลอยใสนะพลอยใสเดี๋ยววันนี้เราพูดถึงพลอยใส จะมากขึ้นเพราะพลอยใสเนี่ยเดี๋ยวจะ เปิดภาพให้ดูเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดภาพพลอยใสให้ดู มีพลอยใส มีไออาร์ต มีไอมดแดง มีไอพี่ลม นะครับ สี่ตัวเนี้ยนะครับนะ ผมบอกให้เลยว่า ไม่ธรรมดาอยู่ในวงการของอัยการคดีพิเศษ